สวัสดีพี่น้อง มาเบิ่ง กล้วยมะลิเตี้ยครับ ต้นใหญ่อวบแห้งเลยครับ อวบ สวยงาม ปลูก ส่วนผสมครับ ไร่ผสม มีทุกอย่างครับ กล้วยมะลิเตี้ยครับ งามเงาใหญ่ครับ ใหญ่แห้งครับ นี่ ต้นอวบ อวบขนาดเลย เขียวชอุ่มเลยครับ มีหอดมะละกอ ตัวผู้ครับ นี่ มีทุกอย่างสวน นี่ ออกลูกแล้วครับ เตี้ยๆหนึ่ง มะลิเตี้ยครับ โรคภัยกับบ่ใครมีครับ ไฟกับบ่มีตายยืนต้นกับบ่มีครับ งาม งามอีหลีครับ เบิ่ง เพิ่นปลูก เป็นแถวเลยครับ งามอีหลีเหรอ กล้วยมะลิเตี้ยครับโรคไฟบ่มีเขียว งามงามแห้ง เบิ่งเด้อพี่น้องที่ถ่ายเบิ่ง นี่ มะลิเตี้ยครับ พันธุ์อย่างดีเลย ต้นบ่สูงแล้วครับ ต้นบ่สูง ต้นนี้ได้ประมาณหกเดือนครับ ต้นกำลังสิถอกครับ หกเดือน กำลังสิถอกแล้วเริ่มแล้วครับ งามทุกต้นเลย มะลิเตี้ยครับ อยู่บ้านหนองลุงตำบลศรีโนนงาม อำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษครับ เพิ่นปลูกริมหัวครับ งามอีหลีหลอเลยครับ เกษตร เพิ่นใส่ปุ๋ยอินทรีย์ครับ เบิ่งลำต้นลำกอครับ ใหญ่อวบดีครับ ใหญ่อวบ บ่สูงปานใดเลยครับ ที่เริ่มถอกแล้ว นี่ครับ งามอีหลีหรอ มะลิพันธุ์เตี้ยครับกล้วยมะลิพันธุ์เตี้ยครับนี่ต้นอวบอวบครับ อวบงาม สดใสเขียวชอุ่มครับ นาปลูกครับ โรคไข้โรคใต้ไผ่บ่มีเลยครับ ลูกก็ออก ได้งามคักเลยครับนี่ ใส ใสแห้งครับ นี่ พันธุ์มะลิเตี้ยครับ เพิ่นปลูกทุกอย่างครับ มีหอด หมักซีดาหมักฝรั่งครับ นี่ มีทุกอย่างสวนนี่ มีหอด ข่า ทุกอย่างสวนนี่เพิ่นเฮ็ด เศรษฐกิจพอเพียงครับ นี่ มะลิเตี้ยมะลิเตี้ย อ้วนตุๆเลยครับ นี่มาเบิ่งต้นนี้ครับ กำลังได้สี่เดือนครับ งามแห้งครับ งามทั้งสวนเลย เพิ่นเฮ็ดได้ดีครับ มะลิเตี้ย โรคไข้บ่มีโรคตายไข้ก็บ่มีครับ สดใส บ่เคยมีโรคครับ ใส่ปุ๋ยชีวภาพครับ งาม งามอีหลีครับ มะละมะลิเตี้ย พันธุ์ดก จากบ้านหนองลุง ตำบลศรีหนองงามอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษ มะลิเตี้ยสวยงามครับ ขอสวัสดีเด้อพี่น้องครับ